รถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะประวัติศูนย์ตรงทุกระยะแล้วก็ คันนี้รถยังเข้าศูนย์อยู่นะครับสามารถเช็คประวัติ service ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้แม็กนัมจากการ Pro Autocar นะครับพามาแนะนำรถยุโรปราคาไม่เกิน 500,000 กันนะครับ วันนี้เป็น Benz GLA200 นะครับโฉม W156 นะครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับราคาไม่ถึง 500,000 จริงๆนะครับปี 2015 จน 2016 ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลสภาพดีสภาพสวยนะครับเป็นรุ่นรองท็อปแล้วก็ได้ราคาดีราคาพิเศษเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับผมสภาพดีสภาพสวยแน่นอนนะครับวันนี้แม็กน่าจะพามาชมนะฮะมาชมกันได้เลยคันนี้ไฟหน้ามีไฟ daytime running light ในโคมนะครับเป็นไฟ LED หมดแล้วนะครับไฟหน้าเขาเรียกว่า bi-xenon นะครับหรือว่าซีนอนคู่นั่นเองนะครับสวยงามมากนี่ไฟ LED เต็มโคมเลยสวยงามมากนะครับรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยแม็กนัมการันตีเหมือนเดิมครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับผมบอดี้สวยยางก็ใหม่ด้วยนะครับผมยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นนะครับแล้วก็ดิสเบรก4ล้อครบหมดเลยนะครับโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดนะครับล้อสวยนะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กของตัวก่อน facelift นะครับกระจกข้างเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับมีไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะครับกระจกเบนซ์แท้รอบคันไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถยังเข้าศูนย์จนถึงปัจจุบันนะสามารถเช็คประวัติ service ได้นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะนี่เบาะปรับ Memory Seat ได้3จุดนะครับแผงข้างประตูนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวสวยงามมากนะครับ น็อตประตูหน้าไม่แกะไม่ถอดนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนี่ครับ ตอกกลมชัดเรียงสวยแบบนี้เลยนะครับเสากลางคานบนต่างๆนะครับนี่สังเกตง่ายๆเห็นไหมครับจะมีฟอนต์ตรงนี้บางคนไม่สังเกตฟอนต์นะ บางคันจะมีฟอนต์แบบนี้นะครับนี่ ชัดมาก แบบนี้แสดงว่าเดิมแน่นอน 100% นะครับ เบาะหนัง ตัดด้วยเบาะผ้านะครับพร้อมกับ scuff plate Mercedes-Benz แบบนี้เลยนะครับผมเบาะสวยนะไมล์ 150,000 เองนะครับรถบ้านเดิมๆเลยนะครับผมนี่น็อตประตูเดิมหมดเลยครับทางด้านบนด้านล่างกรเดิมหมดนะครับกรประตูเดิมหมดเลย สภาพดีสภาพสวยหลังคาไม่ด่างนะครับ รถไม่ตากแดดจัดนะครับผม สภาพดีมากนะครับแผงข้างประตูต่างๆแล้วก็ผมอยากให้ดูโครงสร้างคันไหนเปิดโครงสร้างให้ดูได้ก็จะเปิดให้ดูนะครับนี่ เม็ดอาร์คต่างๆต่อกลมชัดหมดนะครับผม เนี่ยเสากลางคานต่างๆนะครับด้านท้ายนี่ก็เดิมหมดเลย รถสวยดูง่าย นะครับ เบาะด้านหลังนะครับสภาพดีเหมือนรถใหม่ไหมนี่ครับดูสภาพเบาะก่อนนี่คือรถมือสองนะสภาพเหมือนรถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่คือสภาพรถที่ผมซื้อเข้ามาแล้วก็เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ประตูยังหนักอยู่เลยนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นใช้งานแค่คู่หน้านะครับ ด้านหลังฝั่งซ้ายก็ยังโยโกฮาม่าสเปคเดียวกันเนี่ย marking ยางใหม่ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับดิสเบรกสีล้อครบล้อแม็กสวยอ่ะผมชอบลายนี้จังถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัว facelift แล้วนะครับแต่ล้อแม็กตัวนี้มันก็มีเสน่ห์นะครับมันสวยดีแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟท้ายของคันนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับ โลโก้ GLA 200 นะครับผมปลายท่อคู่เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเบนซินนะครับนี่ครับตามสปริงต่างๆตามช่วงล่างถือว่าเดิมหมดเลยนะไม่มีสนิมนะครับไม่ตะผุก็ไม่ตัดต่อตัวถังนะครับ แล้วก็นี่ฮะมาดู ฝาท้ายกันคันนี้ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะเปิดปิดปกตินะครับ นี่ดู ซีเขาดิ รถชนมาก็คือรู้อ่ะง่ายๆนี่ครับ สองฝั่งตะเข็บเหมือนกันนี่เห็นไหม เนี่ย สติกเกอร์กันรอยสองข้างสภาพเดียวกัน สวยมากนะครับแล้วก็รถพวกนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับเป็นที่ลากหูพวกหูลากจูงเอานะครับ แล้วก็จะมีตัว First Aid อยู่ซ้ายมือตรงนี้ เนี่ย First Aid อยู่ตรงนี้นะครับ ครบเครื่องครบครันนะครับ มีกล้องหน้าหลังในตัวอยู่ตรงนี้นะครับ รถสีอะไรรถสีบรอนเงินนะไม่ขาวนะสีบรอนเงินเดิมโรงงานเลยนะครับสวยงามมากสีนี้ไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาดนะครับเจอดำเจอขาวเจอเทาเนาะนี่ครับบรอนเงินนะครับสวยงามมากริ้วรอยมีแต่ว่าน้อยยางหลังฝั่งขวาครับยางโยโกฮาม่า Blue Earth สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเพราะว่าเปลี่ยนมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ สวยนะครับสวยหมดเลย นี่โครงสร้างสวยหมดเลยนะครับนี่ รถสวยก็อยากให้เปิดให้ดูนะครับก็เปิดให้ดูทุกคันนะครับเพราะว่าเราจะการันตีโครงสร้างหมดนี่สวยงามมากนะครับเบาะด้านใน เนี่ยรถมือสองสภาพเหมือนรถป้ายแดงไหมครับบางคันมันซื้อมาก็แบบเนี้ย เจ้าของเก่าใช้น้อยก็ใครซื้อต่อไปก็โชคดีนะครับ นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับน็อตเดิมหมดบนล่างเดิมสติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับสติกเกอร์ QR code ต่างๆ WDC 156 คือชื่อโฉมเขานะครับ ลมยางไนโตรเจน ดูดิฟอนต์อยู่ไหมตรงนี้นี่ เห็นปะ สองฝั่งจะต้องมีเหมือนกันนะครับฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ ต่อกลมชัดเรียงสวยทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ body แบบนี้เขาเรียกว่าเดิม 100% นะครับกระจกหน้าจะมีสติกเกอร์มอกอยู่เลยนี่ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ memory seat อีก3จุดตรงนี้นะครับผมกุญแจเป็นกุญแจไขอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัว facelift ที่เป็นกุญแจ push start เนาะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ Benz GLA 200 นะครับป้ายแดงล้านปลายๆนะครับตอนนี้มือ2ราคาลงมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นปี 2015.2016 ด้วยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่า Benz GLA คันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างชมกัน คันนี้ ลูกค้าเก่าใส่นี่มา ใส่โช้คมา เพราะว่าของเดิมจะไม้ค้ำตรงนี้เนาะ ใส่โช้คมาให้นะครับก็จะมีตัวยึดตรงนี้ เพิ่มตัวยึด มันต้องแกะอยู่แล้วเพื่อให้เพิ่มตัวตรงนี้ แต่ว่าฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ ดูดิ แก้มเดิมหมดซอกด้านในนี่ ดึบจึ๊บ เนี่ยฟอนต์เดิมอยู่ครบหมดเลย C ด้านใน คานสติกเกอร์อยู่ครบสองฝั่งต้องสภาพเดียวกันนะครับเนี่ยสติกเกอร์ น็อตฝากระโปรง แก้ม นี่ฟอนต์โลโก้เบนซ์ บางคนจะไม่ค่อยสังเกตแต่ผมจะพาให้ดูนะครับว่ามันเดิมจริงนะ เนี่ยสองฝั่งสภาพเดียวกันครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะประวัติศูนย์ตรงทุกระยะแล้วก็ คันนี้รถยังเข้าศูนย์อยู่นะครับสามารถเช็คประวัติ service ได้นะครับ รถสภาพดีสภาพสวยครับกับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเบนซินเดิมๆเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องนี้ดูแลง่ายนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผมถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์แค่ 1,600 ซีซีแถมได้รถ SUV ที่ค่อนข้างที่จะ ลุยได้นะครับผมเจอน้ำท่วมนิดหน่อยลุยได้เลยนะครับผมเพราะก็มันสูงนะครับก็เดี๋ยวพาดูด้านในว่าตัวคันนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างชมกัน คันนี้ก็กุญแจเสียบไข เหยียบเบรกหมุน โอเคเลยนะครับไมล์ 157,000 กิโล นะครับ ประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้แน่นอนเช็คประวัติ service มาแล้วนะครับ เครื่องเสียงโอเคนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็พวงมาลัยมีก้าน paddle shift ด้วยนะครับพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเก่าเปลี่ยนพวงมาลัยมาไหมเพราะว่าที่ผมสังเกตก็คือ ปกติตรงนี้มันไม่น่าใช่สปอร์ต3ก้านแบบนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็ได้เป็นพวงมาลัยสปอร์ตแล้วนะครับคิดว่าลูกค้าเก่าน่าจะเปลี่ยนมาเพราะว่า เนี่ย ฟอนต์ต่างๆก็น่าจะเป็นของตัวท็อปหมดใส่ตัวเพจด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยตัวแป้นเบรกคันเร่งก็ไปใส่ AMG มาผมคิดว่าลูกค้าเก่าอ่ะทำให้เป็นตัวท็อปมานะครับภายในนะแล้วก็จอนี้ยังเป็นจอตัวเดิมอยู่จะเป็นจอเล็กอยู่นะครับกล้องหลังก็ชัดอยู่นะเนี่ยครับ ใส่กล้องเราก็ชัดอยู่นะครับแล้วก็พวงมาลัยก็เลี้ยวตามด้วยนะครับ ปรับแอร์ได้ปกติอุณหภูมินะครับ พวกปุ่มต่างๆมันก็มีลอกนิดหน่อยตามมาใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ น่าใช้นะครับ GLA คันนี้ราคาดีด้วยนะครับแล้วก็หมายถือว่าไม่เยอะนะรถ10 ปีวิ่งปีละ 15,000 เยอะไหมไม่เยอะนะ แต่ผมคิดว่าไม่เยอะเพราะเฉลี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 คนไทยใช้รถนะก็เดี๋ยวพาไปชมราคาคันนี้นะครับว่าสภาพเป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ชมกันครับ ชอบนะสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับไม่ค่อยเจอบ่อยๆแต่ว่าถ้าเห็นเจอแบบนี้ก็คือได้มาก็คือสวยเลยนะครับ body เดิมทุกจุดเห็นไหมน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มน็อตฝาท้ายเดิมหมดเลยนะครับใครดูจนถึงตอนนี้นะครับแสดงว่าเพื่อนๆนี่คือ FC ของผมตัวจริงเลยนะครับดูจนจบคลิปเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับใครหาอยู่นะครับราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับกับเจ้า Benz GLA 200 คันนี้นะครับปี 2015 จด 2016 ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม สนใจซื้อนะครับก็รีบติดต่อเข้ามานะเพราะว่าราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมซื้อเงินสดไม่เสีย VAT 7%นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ผ่านแชร์ location มาเราก็รอเอาที่หน้าบ้านได้เลยนะครับผมซื้อออนไลน์นะครับง่ายมากๆกับทางร้านโปรลูกค้าก็ติดต่อผ่านแมกนัมได้เลยนะครับผมดูแลให้นะฮะ ฝากช่องทางติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางแมกนัมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
My sun sign dark blue ripples you fell off cloud nine. Chronically online, hate my sun sign dark blue ripples you fell off cloud nine.